<coughs> งานแรกมาแล้วกว่าจะกดได้ได้งานหมาด งาน งานแรกก็หมาดยกเลิกไปแล้ว แม่งโทรไปปิดเครื่อง หัวดอ ฉันว่างนักเหรอ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหม สั่งแล้วก็ปิดเครื่อง ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าส่งแชทไปแล้วมันเงียบๆไงเราก็เลยโทรดีกว่า แล้วก็เป็นเงินสดด้วย อันนี้ก็มาส่งที่บิ๊กซีสะพานควายชั้นใต้ดิน นะครับโอเคเดี๋ยวเดินไปส่งก่อน ทุกคนมีงานใหม่มา ระบบได้ทำการรับงานใหม่แล้วกรุณา ทำงานปัจจุบันให้เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันว่างานใหม่คืองานอะไร
LINE man, LINE man.
อันนี้มันคืองานพ่วงปะเนี่ยไหน ส่งไหนวะนี่ลาดพร้าวโอ้โห ไปลาดพร้าวแปดสิบแปด วัดดอโอเค มานี่แหละนะครับมาได้ส่ง นะครับเขาบอกว่าได้อาหารเร็ว นะครับถึงร้านแล้ว สามห้าสี่ห้าโอเค ขอบคุณครับ ได้เร็ว นะครับไปส่งรามคำแหงยี่สิบสี่ โอเค แดดร้อนชิบหาย มาได้ขนมจีน บางกอก พอถึงร้านกำลังรับของเลยแม่สวนมาเลยงานพ่วง สวนมาเลยจ้าแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมัน ก็ถือว่างานพ่วงนี้ก็ได้ ร้อยสามบาทนะ ตรงนี้น่าจะย้อนไปได้อยู่โอเค เดี๋ยวนี้ไลน์แมนตัวใหญ่ โอ้ดูดูกล้องดิ เออเขาจะขยับเบลอเธอแล้ว เห็นชัดทุกมุมมอง โอเค วันนี้ไลน์แมนจ่ายงานให้กูอีกแล้ว ระบบได้ทำการรับงานใหม่เรียบร้อยแล้วอ่ะไป งานพ่วงอีกแล้วจ้าเจ็ดสิบเจ็ดบาท พ่วงกระจาย โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน โอ้โหแล้วผัดไทยด้วยหอยทอดซะด้วย รอบบ่าย ร้านจะ กดงานได้ ปีนีพนมปีนีส่งนู่น แบริ่ง โอ้โคตรไกลเลย เก้าสิบเก้าบาทบวกบวกประมาณยี่สิบบาทได้มั้ง เดี๋ยวพอส่งเสร็จคงตีกลับมาแถวๆเอกมัยแหละ เพราะว่าน่าจะ งานน่าจะน้อย จะได้ไม่ต้องเสียเวลากดงานสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด ส่ง นู่นเลย โอเค รองานก่อน มารับ เค เอฟ ซี ที่ ดี เอ็ม Quartier จอดรถง่าย แต่รถติดชิบหายข้างนอก กว่าจะมาถึง โอ้โห มีงานต่อเนื่องมาอีกนะครับ เดี๋ยวไปส่งงานนี้ก่อน <coughs> ตอนเย็นมาได้งานซ้อน เอ้ย งานต่อเนื่องนะครับ ทีแรกกดได้อมอที่เซ็นทรัลลาดพร้าว พอขับมาใกล้ๆถึง อ่ะ เด้งต่อเนื่องมา อนาคตงานต่อเนื่องน่าจะไม่มี ก็คงเป็นงานแบด แบดคนละร้าน อืม เป็นงานพ่วงคนละร้านแหละ เพราะว่าดู ดูแล้วอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามันอยู่ห้างเดียวกันอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นต่อเนื่องใช่ปะ มันก็ต้องวิ่งกลับมารับ แต่ถ้าเป็นแบดคนละร้านอย่างเงี้ย มันก็รับไปได้เลย โอเค เอาของไปส่งลูกค้าก่อน น่าจะครบพันพอดี ออเดอร์นี้ <coughs> เมื่อวานก็ได้ยอดประมาณหนึ่งพันกับสี่บาทนะครับ อยู่ไหนวะยอด นี่นะครับ หนึ่งพันกับสี่บาท เมื่อวานได้งาน งานพ่วงเยอะมาก แต่เป็นพ่วงร้านเดียวกันอยู่นะ เยอะมากประมาณ สี่ถึงห้า ล้านได้ แล้วก็ได้งานต่อเนื่องสองรอบ รวมๆแล้วประมาณ เจ็ดแปด รอบอ่ะ เออ นะครับ ถือว่า อ่ะ ระบบมันน่าจะเริ่มแบบค่อยๆไอ้นี่แหละ ค่อยๆแบบผลักดันให้มีงานพวกนี้เข้ามาเรื่อยๆ แต่เพราะมันก็คงเตรียมพร้อมที่จะเป็นระบบยิงงานแล้ว เฮ้ย ทำไม อ๋อ ตกใจนึกว่าแบตเหลือ สามสิบสอง ไม่ใช่ อันนี้มันแคปหน้าจอไว้ โอเค วันนี้เดี๋ยววิ่งงานต่อนะครับ สวัสดีครับ